ดีดาลูกบอลลูกบอลลูกบอล เล่นลูกบอลเล่นลูกบอล เฮ้ยเล่นลูกบอลแล้วฉันรู้สึกเบื่ออ๋อ เดี๋ยว ฉันจะไปบอกฉันจะไปขอทีพาฉันขับรถเอาไปข้างนอกเอาไปชมวิวสักหน่อยฮิอิอิอิ เล่นแล้วเว้ยมีอะไรเหรอดาบน้องดาบ อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่ ฉันอยากให้นายพาฉันออกไปขับรถเล่นได้ไหมอ่ะ ได้สิเอารถอะไรเหรอ ยันขอลัมโบ มีไหม มีสิเออใครๆก็มีนะลัมโบฉันว่ามีลัมโบ เขียวตามฉันเลยมาถ้านายอยากขึ้น โอเคงั้นขอขึ้น งั้นเราไปซิ่งกันเถอะเย่ ไป เฮ้ยมาคนทางเดียวกันนี่เออลืมลืมไปสนิทเลยอีอีไปแล้วปูดอ๋อนี่ไงลัมโบ นี่ไงลัมโบทำไมฉันรู้สึกว่าฉันตัวใหญ่กว่ามันหนึ่งล้านเท่าช่างมันเถอะ นายยังไม่รู้ข้างใน ขอขึ้นช่องคนขับก่อน ตื่นดึงเข้ามาสิน้องดาบ โอเค จึ๊บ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 เออตื่นตึง ลุย ฝี หน่อย หน่อย นี่ทีฉันรู้สึกว่า รถนายดูร้อนๆยังไงนะมีควันออกตูดเดี๋ยวฉันลองไปดูหน่อยตึ๊บ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ไหนดูหน่อยสิ อืม โอ้นี่ขับแรงเกินยังเครื่องระเบิดเลยแบบนี้ ต้องระบาย รออยู่บนรถก่อนไหมนะ โอเค ปุ้งเลยห้านาทีผ่านไปป่องว่าง เอ๊หายร้อนหรือยังเนี่ยไหนขอลองเอามือไปแตะๆหน่อยสิ อ๋อหายร้อนแล้วนี่ขึ้นรถพร้อมไป จุ๊บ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 ป่องป่องล่าง ทำไมเครื่องเรามันถึงได้ร้อนเนี่ยเนาะ ปิดฝาด้านหลังอัตโนมัติปิ้งปิ้ง พร้อมออกปฏิบัติการแล้วกว่าจะได้ไปนะทีเอ้ยฟี หมุนขับรถเล่นกันดีกว่าโอ้โอ้ ให้มันขับชนตูดฉัน อืมโอ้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 เฮ้ยทรีอะไรน้องดาบ ขับให้มันดีๆหน่อยได้ไหม โอ้เห็นไหมเนี่ยขับไม่ดีเลย ขับไม่ดีได้ยังไงโว้ ฉันมาที่ไหนเนี่ยฉันมาทำอะไรที่นี่ เอ้ยยังไงก่อนเราโอ้โห ช่วยด้วย เฮ้ยยังไงก็ยังขับได้ เออช่วยด้วย ใครก็ได้ หยุดหยุดชนหยุดหยุดหยุดนี่นายมาที่ไหนเนี่ย ไม่รู้สิอยู่ดีๆมันก็วาร์ปมา เอ้ยหมุนหมุนหมุนโอ้ จะตายเพราะนี่เลยแหละ ใช่ทีเออหมุนไม่หยุดเลยเออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยที เฮ้ยทีหยุดเถอะหยุดไม่เป็น ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ในที่สุดก็หยุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย อ่าช่วยด้วยช่วยทีโอ้โหมันไม่มา พูดไม่ออกแล้วอะไรว่าลัมโบหรืออะไรเนี่ย roller coaster เลย ในที่สุดก็เสร็จ เออเออไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วเด้อเอ้ย เกือบ รถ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 เป็นอะไรรถเป็นอะไร รถรถรถหยุดรถหยุดก่อนรถหยุดก่อนรถหยุดรถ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  ต้องขับออกทางออกอยู่ไหน เฮ้ยมันมีทางออกได้ยังไงน้องดาบหาทางออกหน่อย หาไม่เจอมันก็ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที อ่า จะเป็นยาบาชีบาบา โอ้ ใครก็ได้ช่วยหยุดดิ ว้าว โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยขอบคุณขอบคุณมาก เอ ในที่สุดก็จะได้หายปวดอ้วกสักทีโอ้ no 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 ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอร้องไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่เอาหมุนแล้วนะไม่เอาหมุนแล้วจะอ้วก ไม่นะลัมโบกินคันนี่ของฉัน พัดเดย แง่สแต่งมา เลยเลยเลย แง่ โอ้ ฮะ ฮะ มันคืออะไร มีใครช่วยบอกได้บ้าง